เรื่องผมต้องล็อกค่ะ ล็อคที่ 1 สระด้วยแคร์บิวไบโอติน and อัลมอนด์แชมพูล็อกความแข็งแรงให้ผมขึ้นใหม่และยาวเร็วขึ้น ล็อคที่ 2 หมักด้วยทรีทเมนต์แคร์บิวไบโอติน and อัลมอนด์ล็อคเส้นผมให้ชุ่มชื่น ล็อคที่ 3 ฉีดด้วยลีฟออนแฮร์แคร์บิว and ไบโอตินอัลมอนด์สเปรย์ล็อคความแข็งแรงให้เส้นผมไม่ให้ผมแตกปลาย ล็อคที่ 4 ลูบด้วยแคร์บิวไบโอติน and อัลมอนด์เซรั่มล็อกให้ผมเงา นุ่มสวยทุกการสัมผัส ล็อคที่ 5 ล็อกเธอไว้ ไม่ใช่ละ ล็อคสีผมให้ติดทนยาวนาน ด้วยแคร์บิวเซ็ตไบโอติน ด้วยไบโอตินบริสุทธิ์เข้มข้นถึง 99% อัลมอนด์ออยล์ออร์แกนิค ซิลค์โปรตีน และโปรวิตามิน B5 แคร์บิว ยืนหยัดผมสวยให้ยืนยาว แคร์บิวเซ็ตไบโอติน and อัลมอนด์